สวัสดีครับ ผมโกโก้ ChainatSound จากจังหวัดชัยนาท ผู้เชี่ยวชาญเครื่องเสียงรถยนต์ Ground Zero และการจูน DSP วันนี้จะพามาฟังเพลงลูกทุ่ง ในรถ Civic ใช้ iPad เปิดเพลงผ่านบลูทูธ เข้าไปที่ DSP โดยตรงเลย DSP มาแทนปีนะครับยุคนี้ รถคันเดียวต้องฟังเพลงได้ทุกแนวครับ ไม่ว่าลูกทุ่ง ช้าเร็ว เพลงสากล เพราะๆหวานๆหรือแดนซ์มันๆ DSP ตอบโจทย์ทุกอย่างเลยครับ เดี๋ยวมาฟังเพลง ลูกทุ่ง ไวยพจน์ทศพล คำร้องชัดๆดนตรีเน้นๆดนตรีสดเลยไม่แสบหู ปรับจูนเสียงด้วย DSP นี่ครับใช้งานง่ายครับ
โอ้นิ่มน้องแม่ทองพันช้าง พี่นาขอสั่งละวันละกักวันละเบนละวันละกัก เลยนาละโซดา
พ่อ
นั่นไม่ต้องอะไรแล้ว
เดี๋ยวโอ้ยไปใหญ่แล้ว
ไม่
ผมร้องอย่างนี้ที่ไหนแล้วเนี่ย
เอ้าก็พ่อเคยได้ยินกองเชียร์ลำวงมันร้องกันนะ
เออวันละกักวันละแบนโซดาไม่ต้องก็เมาตาปริบเลยที่พ่อ
แล้วมันร้องไงแล้ว
ผมร้องอย่างนี้
เอา
ฟังนะพ่อ โอ้นิ่มน้องแม่ทองพันช่าง พี่นาขอสั่ง เอก
พักเลยพักเลยพัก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 
อะไรแล้วพ่อ
ถ้าอย่างนี้สบายมาก ถ้าอย่างกิ้งก่ากิ้งกือพ่อร้องไม่ได้อะ ถ้าตามสไตล์พ่อเนี่ยสบายเลย
เอาตามสบายเลยพ่อ
เอาสไตล์พ่อแล้วกันนะ
จ้ะ
เอ้ยโอ้นิ่มน้องแม่ทองพันช้าง พี่นาขอสั่ง ก่อนบวชใจ วันนี้แล้วหนอพี่ขอลาน้องระวังใจไม้ปอง ผมพาไตร และปฏิบัติแบบองค์ พระสงฆ์ไทยก็เพื่อชดใช้ คุณค่าน้ำนม
พี่เป็นชาวไทยมั่นใน ธรรมาต้องบวชเป็นพระเรียนรู้อบรมนาพอ รษา แก้วตาคงสมนะคงได้ร่วมพิรมนะว่าครองรักกันเนี่ย
ฉันปวดหัวใจ
จะเร่งเสียงลดเสียงก็ทำง่ายนะครับ ที่หน้าจอ DSP ก็จะมีตัวเลข บอกว่าเลยว่าดังแค่ไหนเบาแค่ไหน นะครับ เครื่องเสียงรถยนต์ยุคนี้นะครับ นอกจากจะเสียงดีแล้ว ก็ต้องมีเวทีเสียงด้วยครับ อย่างคันนี้ฟังในรถเป็นแนว SQ พัด เสียงดีมีเวทีเสียงแล้วก็มัน เดี๋ยวผมอนุญาตอธิบาย เรื่องเวทีเสียงเพิ่มเติม เผื่อนักเรียนรุ่นใหม่ยังไม่เข้าใจ ครับนักร้องนะครับจะมาลอยอยู่ตรงนี้เลยครับ จากคันอื่นรถคุณลองฟังดูครับ ที่คุณฟังอยู่ส่วนใหญ่จะ ดังซ้ายบ้างขวาบ้าง ไม่มีโฟกัส แต่คันที่มีเวทีเสียงนะครับโฟกัสเสียงอยู่ตรงนี้เลยนักร้องกระเดื่องกลอง และฉิ่งฉาบก็อยู่ซ้ายอยู่ขวา ดนตรีหลายชิ้นก็อยู่เต็มแดชบอร์ดนี่เลย แต่นักร้อง กับกระเดื่องกลองจะต้องอยู่กลางซะส่วนใหญ่นะครับ ถ้าชอบเสียงดี มีเวทีเสียงก็มาติด DSP กันได้ครับ หรือติดกันมาแล้ว ก็มาให้ผมจูนเสียงได้ครับผมยินดี ทุกยี่ห้อเลยนะครับ คุณติด DSP ติดลำโพงทุกยี่ห้อยี่ห้ออะไรก็ได้ ก็มาจ้างผมจูนเสียงได้ ครับ หวังว่าจะได้พบกันที่ChainatSound จังหวัดชัยนาทนะครับสวัสดีครับ